สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทู ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิดควาครับ วันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต meta เกมประจำสัปดาห์นะฮะ ก็เป็นการปรากฏตัวของตัวละครใหม่นะครับโคนั่นเองนะ เอ่อโคนะครับเข้าสู่ meta อย่างเต็มรูปแบบนะฮะ พร้อมกับการปรับ meta นิดหน่อยนะครับผมก็คือจะมีการใช้โคแทนคายเนาะหลักๆแล้วจะเป็นแทนคายแล้วก็ meta ถึกแตกนะครับ <laughs> เออทีมถึกตอนแรกเราประเมินกันไว้คร่าวๆว่าเอ่อทีมโค้ชเนี่ยอาจจะยิงทีมถึกไม่เข้านะครับ แต่ว่าจากการที่เซิร์ฟเราเนี่ยนะครับได้นำเคลเข้ามาเร็วเนี่ยนะครับทำให้โค้ชเนี่ยได้อานิสงส์จากเคลด้วยนะครับทำให้ทีม damage เนี่ย damage มากพอนะครับในการสู้กับทีมถึก แม้ว่าจะเล่นเป็นม้าถึกหรือว่าม้าผสมนะครับก็สามารถเอาชนะทีมถึกได้นะทีมโค้ชสามารถชนะทีมถึกได้ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าโค้ชคุณก็ต้องเลเวลเยอะนิดนึงนะครับถ้าโค้ชยังเลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยมันก็อาจจะไม่พอหรอกนะครับอาจจะต้อง ห้าสิบ บวกๆอันนี้ก็แล้วแต่โซนที่เราอยู่นะ ก็ทำให้ทีมถึกเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนะครับใน patch นี้ก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะค่อยๆหายไปนะครับหรือว่าอาจจะมีแค่บางท่านที่ยังพอจะยืนไหวอยู่เนาะนอกนั้นเนี่ยจะเป็นการสู้กันระหว่างโค้ชกับคายอ่ะทีมคายเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเดี๋ยวอาจจะน้อยลงเรื่อยๆครับเพราะว่าภาษีของโค้ชเนี่ยนะครับเมื่อสู้กับคายเนี่ยถ้าโค้ชเลเวลเท่ากันเนี่ยคือโค้ชมันได้เปรียบแบบมากๆเลยคือแทบจะชนะขาดเลยก็ว่าได้นะถ้าเลเวลเท่ากันนะครับเพราะว่าตัวโค้ชเนี่ยมันสามารถหลบได้แล้วมันสามารถหลบคายก็ได้หลบเอสก็ได้หลบไฟช็อตหลบอะไรหลบได้ทุกอย่างในโลกนี้ถ้าคุณดวงดีๆหน่อยนะครับคือคุณแทบจะแบบเลือดไม่ลดเลยอะตั้งแต่แบบเปิดเกมมาจนคุณชนะครับคุณอาจจะเลือดไม่ลดเลยก็ได้นะคือหรือต่อให้แบบว่าทีมเราแบบแพ้ใช่ไหมแต่ว่าแบบเออเอเทพหรือว่าไอรีนเทพเนี่ยคือนอนแผ่หมดแล้วแต่ว่าโคไม่ยังยืนอยู่ตัวสุดท้ายอะครับมันก็ยังเป็นไปได้นะคือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะครับสำหรับโคแล้วก็แน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่เลเวลน้อยเนี่ยก็อาจจะเอ่อดึงประสิทธิภาพออกมาได้ยังไม่เต็มที่แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวโค้เนี่ยเออแน่นอนว่ามันก็ต้องมีช็อตโดนบ้างพอมันโดนบ้างเนี่ยถ้าเราเลเวลเยอะถ้าเราเลเวลหกสิบหรือว่าห้าสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็พอรับ damage ได้แล้วโค้ชมันจะมี skill ที่คอย gen โล่ขึ้นมานะครับได้เรื่อยๆทำให้เราสามารถแบบรับ damage ได้ระดับหนึ่งถ้าเกิดเรารับแล้ว damage ที่เข้ามามันไม่ทะลุโล่นะถ้ามันไม่ทะลุโล่เข้ามาเนี่ยเออตัวโค้ชเนี่ยก็จะยังสามารถแบบยืนได้นานมากๆแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เลเวลน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่สามารถยืนรับ damage ได้เพราะว่า damage ที่เข้ามามันอาจจะเกินโล่ที่โค้ชสามารถรับได้ทำให้เข้าเลือดแล้วก็ตายได้นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นจุดต่างกันระหว่างโค้ชเลเวลเยอะกับโค้ชเลเวลน้อยนั่นเองครับในส่วนของการใช้งานที่อื่นนะครับก็ดีด้วยนะครับทั้ง Guild War แล้วก็ tag team แน่นอนว่า Guild War สามารถตั้งโค้ชนะครับเป็นบ้านเอ่อ กันบ้านได้นะครับ คือสามารถตั้งโค้กันบ้านได้เลยนะ แล้วก็สำหรับคนเลเวลสูง สามารถเอามายืนหัวบ้านได้เลย ส่วนคนเลเวลน้อยเนี่ย ก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาเอาว่าคุณจะเลือกเสี่ยงเล่นโค้หรือเปล่า เพราะว่าโค้เลเวลน้อยเนี่ย มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่ว่ามันอาศัยดวงนิดนึง แล้วก็การที่เราเล่นโค้ถ้าเป็นบ้านบ้านเด็กแล้วกัน ถ้าเป็นบ้านเด็กที่เป็นสัตว์แดงบวกเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะถูกสัตว์ S นะครับเข้าตีสูงมาก ถ้าเป็นทีมเอ่อทีมทีมเอเทพสัตว์ S ด้วยกันเองเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้โค้ชเนี่ยมีโอกาสหลบน้อยลงเพราะว่า S มันมีแม่นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านสัตว์เคลเนี่ยบ้านใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เราสามารถ เอ่อ เรียกว่าอะไร คืออีกฝ่ายต้องใช้สัตว์เคลเข้าเหมือนกันนะครับทำให้พอสัตว์เคลเข้ามาเนี่ยโค้ชมันจะหลบได้เต็มที่ เพราะว่าสัตว์เคลมันจะไม่มีแม่นนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้โค้ชเนี่ยพริ้วมากๆเลย สามารถหลบได้เก่งมากๆ ก็สามารถใช้โค้ชในการกันบ้านได้ รวมถึงดาบบุกก็สามารถเอาโค้ชไปรับเอสเทพเจ้าได้นะครับ โดยก็เหตุผลเดียวกัน ถ้าเป็นบ้านสัตว์เคลก็เอาโค้ชไปแทงได้จะดีกว่าเอาไปแทงบ้านสัตว์เอสนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะ เอ่อในส่วน arena อย่างอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ ที่หนึ่งจะเป็นของคุณไมป๊อปโปเนาะแล้วก็จะมีเอ่อสัปดาห์นี้ไม่มีแทโอนะ ไม่มีแทโออ่ะเดี๋ยวไล่ดูนะครับ มันจะมีโค้ดหน้าตาแปลกๆอยู่นะ อย่าง อ่ะหกสิบหกสิบหกสิบอ่ะห้าสิบนะ โค้ห้าสิบนะครับของน้องมิกครับนะฮะ แล้วก็มีโค้เอ่อสี่สิบด้วยนะ อันนี้โค้ห้าสิบหกนะครับ แล้วก็จะเป็น สี่สิบแปดอ่ะโค้สี่สิบแปดโค้สี่สิบนะครับผม โค้สี่สิบนะฮะก็มาได้นะครับ เพราะว่าตัวโค้เนี่ยเอ่อ concept แล้วเนี่ยคือเราเอามารับ damage จากเอสเทพอีกฝ่ายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเอามาบังให้กับเอสเทพเราทำให้เอสเทพเราเนี่ยคล่องตัวกว่านะครับ ไม่โดนล็อกไม่โดนป่วนไม่โดนอะไรแล้วก็ไปทำ damage ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ อ่ะทีนี้ในส่วนของสถิตินะครับ โดยรวมของทีมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าในส่วนของเอเทพไอรีนห้าสิบเหมือนเดิมเพลตันสี่สิบสามนะครับ เพราะว่าทีมถึกหายไป ทีมถึกเหลือ เจ็ด ทีมนะครับ ในสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นด้วนกับไอโอต้านั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคายนะครับ ที่ drop ลงนะเหลือ สิบเจ็ด ทีม แล้วก็มาเป็นโค้ชแทนนะครับ ยี่สิบหก ทีมนะ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขประมาณนี้ครับ ในส่วนของบิวก็จะเป็นบิวจริงๆก็คือทีมเดิมนั่นแหละ มันคือทีมคายนั่นแหละครับ แค่เราเปลี่ยนคายออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นโค้ชแทน สามารถเล่นได้หลายแผนไม่ว่าจะเป็นแผนแทรกแซงสอง แผน critical สอง แผนโจมตีสอง แผนพลังเพลิงนะครับ ที่เป็นแผนยืนกลาง ก็เอาเอสกับโค้ชมายืนกลางได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีการเล่นหลากหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนของทีม speed ตอนนี้นะ อ่ะ ต่อมาครับในส่วนของ build item คร่าวๆนะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ ก็ อาจจะเป็นในส่วนของถ้าเป็นโค้หกสิบเนี่ยเราจะมีเลเวล skill สูงพออยู่แล้วเลเวลสิบแปด แล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ สาม skill เข้าไปเพื่อเอาอีกสองเลเวลให้เป็นเลเวลยี่สิบ ก็พอแล้ว แล้วอีก สอง ช่องเนี่ยอันนี้ค่อนข้างฟรีครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้ อย่างใน build นี้จะใส่เป็นคาตาทรอปคาตาทรอปพิสัยไกลจะทำให้ตัวพิสัยไกลเนี่ยโจมตีทะลุ buff ต้านทาน damage ได้หรือว่า buff ไร้พ่ายได้ทำให้เราสามารถทำ damage ส่งผ่านได้ ส่งผลให้มีโอกาสที่อีกฝ่ายจะตายเร็วขึ้น หรือ ทำ damage ได้นั่นเอง ส่วนรองเท้าหรือว่าอีกช่องหนึ่งเนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ จะไปใส่ speed จะไปใส่ cri จะไปใส่โจม เอ่อได้หมด หรือคุณจะไปใส่ถุงมือทานอส ก็ดีนะครับ ผมก็คิดว่าดี ถ้าใครมีทานอสทองนะ ก็เอามาใส่ให้โคก็ดีครับ เพราะว่าจะได้ปั๊มเกจด้วย แล้วก็มันจะทำให้ buff โคเนี่ยเอ่อลบไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่มันลบไม่ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร แล้วก็จะมีในส่วนของ buff แม่นนะครับทำให้โค้เนี่ยตีโค้อีกฝ่ายได้ดีขึ้นด้วย รวมถึงตีไอรีนที่มีสร้อยหลบเนี่ยนะครับหลบไปเยอะเนี่ยก็ตีแม่นขึ้นด้วยถุงมือทานอสก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ส่วนประดับนะครับของ build นี้จะเป็นในส่วนของหู S นะครับเน้น speed เพราะว่าต้องเอาตีเร็ว แล้วก็พอมันตีเร็วเนี่ยมันจะสามารถกด skill หนึ่งได้เรื่อยๆนะครับ มีหลบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย cri นะครับสายประดับ cri มาเอา damage แซมๆนิดนึง แล้วก็จะเป็นอมตะนิรันดร์นะครับ เพราะว่าเอ่อพอเข้าอมตะเนี่ยมันจะลด cooldown ทำให้เราสามารถกด skill เพื่อ buff หลบขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ ส่วนแผนของ build นี้จะเป็นแผน Critical สอง นะครับ ยืนหลังแรงๆนะ อ่ะ โอเค ส่วนอีก build หนึ่งอันนี้จะเป็น build พลังเพลิงนะครับ แผนยืนกลาง ก็ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แผนยืนกลาง แล้วก็แผนยืนกลางเนี่ยคนยังเล่นไม่เยอะ ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วตัวกลางจะเป็นเพลตันนะ กรณีนี้ก็คือเอสจะไปฆ่าเพลตันก่อนนะครับ ถ้าเพลตันตายก็คืออีกฝ่ายก็จะไม่มีโล่ป้องกันและรวมถึง buff damage มันก็จะน้อยลงด้วยนั่นเองนะ แต่ข้อเสียของแผนนี้นะครับที่ส่วนตัวเองผมไม่ค่อยชอบเล่นเนี่ยก็คือว่าพอมันยืนกลางเนี่ยมันกลายเป็นว่าเอสเนี่ยมันไม่ได้ buff แม่นนะครับรวมถึงไม่ได้ buff เอ่อตัว เพิ่ม damage แถวหลังใช่ไหมอ่ะแต่ว่ามีเพิ่ม damage แถวกลางมาชดเชยอยู่ก็พอได้นะครับที่เสียจริงๆคือ buff แม่นก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับของ build นี้ก็จะเป็นสาม skill เหมือนกันนะแล้วก็คาตทอปทองนะครับผมส่วนอีกชิ้นหนึ่งใส่มาเป็นเจาะเกราะนะอันนี้ก็ค่อนข้างดีครับได้ damage เพิ่มแล้วก็ได้ speed ด้วย ส่วนเครื่องประดับนะครับจะคล้ายๆกันแต่ว่าของ build นี้จะไม่ได้ใส่ประดับอมตะเลยนะเน้นเป็น damage ไปเลยคือใส่แหวนคายมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ orb cri มาเอาแบบแรงๆไปเลยเนาะ ส่วนอีก build หนึ่งนะครับจะเป็นคาตทอปทองเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้ใส่แค่สอง skill นะคิดว่าชุด skill อาจจะไม่พอนะครับเอ่ออาวุธหรือว่าต้องการ damage นะครับก็เลยใส่เป็นอาวุธ speed ขัดสองมานะกับเท้า speed ส่วนประดับอันนี้จะเล่นเป็นสายลดเกจอ่าเมื่อกี้สองคนแรกจะเล่นเป็น damage เนาะโค้ด damage ส่วนคนที่จะเป็นโค้ชจะเป็นตัวลดเกจให้ทีมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโค้ชเนี่ยมันจะไปติดไอรีนเพราะว่า คนส่วนมากจะเล่นไอรีนยืนหน้านะครับตรงนี้นะ แล้วโค้ชเนี่ยมันไม่มี priority มันก็จะไปยิงตัวหน้าสุดนะครับ ซึ่งก็คือไอรีนนั่นเอง เอ่อตรงนี้ไม่ได้ใส่อมตะเหมือนกันนะ คือเล่นยืนพลิ้วไปเลย แล้วก็ วัดใจไปเลยนะครับ ถ้าโดนตายก็ตายไปเลยช่างมัน ไม่สนอมตะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก build หนึ่ง ส่วนอีก build หนึ่งอันนี้เลเวลน้อยลงมาหน่อยนะครับเลเวลห้าสิบเลเวลห้าสิบเนี่ย level skill มันจะไม่พอนะครับ ต้องดัน level skill เยอะหน่อยก็ใส่ห้า skill ไปเลย แล้วก็ใส่เป็นหู เอส เอ่อสร้อยหลบเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ option อีก สอง ช่องนี้อันนี้ใส่มาเป็นอมตะนะ แต่ว่าอันนี้ใส่มาเป็นอมตะธรรมดานะครับ คิดว่านิรันดร์อาจจะช่องไม่พอไม่ลงตัว เราก็ออฟเล่นเป็นออฟครีนะครับ เอา damage เพิ่มนะ เอ่อตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า เวลาเราเล่นทีมเนี้ยถ้าเกิดโค้ชเราเลเวลน้อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ damage ทีมมันจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าตัวโค้ชเนี่ย damage มันเบา แล้วก็ถ้าตอนแรกเราเล่นคายเนี่ยเราคายช่วยทำ damage ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องรอ damage จากเอเทพคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถดัน damage โค้ชขึ้นมาหน่อยได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นบิวต่างๆที่ผมจะมาฝากนะครับในคลิปนี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้อัปเดตไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับ meta update นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า